ไม่กวาดไปทำไมนะครับ
เออไปกวาดหลอดไฟแตกครับ บูมันเฮ็ดแตกครับ
เหรออยู่หอประชุมเตะ
ครับ
อ๋อหลอดไฟแตกจะมายืมไม้กวาดแข็งไปกวาดอ่ะไปเดี๋ยวครูพาไปนะครับ อ่ะไฟแตกนะลูก
หลอดไฟครับ
หลอดไฟอะไร
หลอดไฟแตกครับไปยังยง
อ๋อไอหลอดไฟตรงไหนลูก
ตรงนี้ครับ
อ๋อตอนหลอดไฟข้างล่างมันร่วงอ๋อดีนะที่พวกเธอไปบอกครูแล้วก็มากวาดอ่ะกวาดใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ถุงที่ครูเตรียมมานะลูกนะอ่ะช่วยกันเร็วช่วยกันเร็วลูกเอาใส่ถุงนี้เพราะว่าเพราะว่าการที่เธอไปเทใส่ขยะเลยไม่ได้นะต้องใส่ถุงก่อนนะครับอ่ะทำเลยลูกทำเลยอ่ะอ่ะทำแล้วเอาใส่เลย
เอามาไว้
พวก
นี่ครับเอามาไว้ปากเอามาไว้ปากเอามาไว้ปาก เออทุกทาง
อันตรายนะเนี่ยอันอันตรายเนาะอันตรายเนาะจะต้องเก็บให้หมดนะครับอ่ะดีมากลูกดีมากอ่ะอ่ะเอากวาดออกให้หมด อ่ะมีจิตอาสานะเอากวาดให้หมดเลยลูกมันจะบาดเท้าเธอนะถ้าไม่เก็บให้หมด
เฮ้ยกวดดีๆดิ
เออกวาดดีๆให้มันต้อมให้มันต้อมกันลูกให้ต้อมกันดีๆอ่าดีมากเลย มันร่วงมาเองเหรอหรือเธอเตะบอลใส่
บอครับ คุณครับ
เตะบอลใส่เหรอลูก
เตะบอลตรงตรงข้างบนมันไม่ไหน มันหล่นลงมา
อ๋อ
ไม่เตะมันตกล่าง
อ๋อมันแตกล่างก็นั่นแหละ
โดนมันโดนแล้วยังไม่แตกเลยแล้ว
ไม่ใช่
แล้วก็หลอดไฟมันหลุดลงมาเลย
อ่าดีไม่โดนหัวเรา
แต่ดีแต่ดีอยู่มันไม่มีคนเดิน
เอออ่ะเราต้องป้องกันนะโดยการเอาใส่ถุงอ่ะเร็วๆเก็บเร็วๆเอาเก็บให้หมดเลยนะลูกเศษขาวๆเนี่ยเนี่ยขาวๆนี่เหยียบเนี่ยบาดนะบาดตีนบาดเท้านะครับนะเก็บให้หมดเลยนะดีมากเลยดีมากเลยดีมากเลยครับ
ถ่ายลงอะไรอ่ะ